B-BEP สองพันยี่สิบห้า เปิดม่านสุดยิ่งใหญ่ ไทยเดินเกมรุก ส่งออกงูบอลไพธอนสู่เวทีโลก วงการ Exotic Pet ไทยคึกคัก งาน Bangkok Ball Python and Exotic Pet Expo หรือ B-BEP ครั้งที่ ห้า เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้ว วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ ศรีนครินทร์ โดยได้รับเกียรติจากสัตวแพทย์คชาภรณ์ เต็มยอด ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาระบบและรับรองคุณภาพเนื้อสัตว์ และผลิตภัณฑ์สัตว์ กรมปศุสัตว์ เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยแขกผู้มีเกียรติจากภาครัฐและเอกชน และสื่อมวลชนอย่างคับคั่ง ปีนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของประเทศไทย เมื่อสามารถเตรียมเข้าสู่การส่งออกงูบอลไพธอนอย่างถูกกฎหมาย ภายใต้อนุสัญญา CITES ได้เป็นปีแรก เปิดทางให้สัตว์เลี้ยงสายพันธุ์พิเศษของไทยเข้าสู่ตลาดโลกอย่างมีมาตรฐาน
ก็ในในนามของกรมปศุสัตว์นะคะ ก็รู้สึกยินดีมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ แล้วก็ตอนเดินเข้ามาก็ตอนแรกก็แปลกใจว่างานใหญ่มาก แล้วก็มี section ที่ค่อนข้างจะมาก แล้วก็ ยินดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทราบมาว่าปีนี้
ครับ
มีสองเรื่องใหญ่ก็คือในเรื่องที่ว่าเรื่องไซเตสที่เราเป็นเป็นไซเตสบัญชีสองก็ทำให้การค้าขายเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็อย่างที่สองที่ดีใจก็คือเริ่มมีต่างชาติเข้ามาให้ความสำคัญ ไปไปแอบดูในในเฟซของของงานด้วยอะค่ะ ก็เห็นมีสัมภาษณ์คนเยอรมันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เห็นว่าเขาให้ความสำคัญ
ครับ
แล้วก็มีเห็นว่ามีญี่ปุ่นด้วยมีอะไรด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ในในส่วนกรมปศุสัตว์เองอะค่ะเราให้ความสำคัญอยู่แล้ว เพราะว่าท่านอธิบดีหรือว่าท่านรัฐมนตรีอะค่ะท่านค่อนข้างที่จะสนับสนุนอย่างมากเลยโดยเฉพาะเรื่องของการส่งออก เพราะว่าการที่เราสามารถที่จะส่งออกได้อะค่ะมันก็คือสามารถนำเงินตราเข้าเข้าประเทศได้ แล้วก็รับทราบจากทางทางทุกท่านนะคะ แล้วก็น้องๆที่ที่ในสมาคมในชมรมนะคะว่า
ครับ
ประเทศไทยมีฝีมือค่อนข้างที่จะมากเลยในเรื่องของการผสมสี
ครับ
แล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสีที่ขาวดำที่เป็นที่นิยมถูกไหมคะก็ก็เลยคิดว่า ก็ยังเป็นโอกาสที่ดีอะค่ะของธุรกิจตรงนี้ที่เราจะไปได้ไกลอะค่ะแล้วก็ ตอนแรกก็นึกว่าเฉพาะเอเชียก็มียุโรปด้วยปกติเนี่ยยุโรปเนี่ยไม่ได้ยอมรับสินค้าอะไรง่ายๆอะค่ะถ้าไม่ได้มาตรฐาน
ครับ ใช่
เพราะว่าอย่างอย่างตัวเองที่ทำงานอยู่อะค่ะเวลาพูดถึงมาตรฐานยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานที่สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเห็นมองเห็นโอกาสตรงนี้ในในเชิงเศรษฐกิจอะค่ะที่จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งรายได้ของประเทศไทยอะค่ะที่น่าจะไปได้เรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็อยากจะฝากนิดนึงด้วยความที่ทำงานใน part ที่เป็นเกี่ยวกับทางอาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วนะคะที่ทำงานเนี่ย ทิศทางของสัตว์เลี้ยงในโลกค่ะมันมากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยง แต่เราเลี้ยงเพื่อเป็นเพื่อนเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนจากคำว่า pet เนี่ยมาเป็นคอมเออเป็นเป็นเรื่องของ companion ก็คือสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนวโน้มเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่น่าส่งเสริมจริงๆค่ะในเรื่องของสัตว์เลี้ยงค่ะ
เห็นว่าปีนี้ ส่งออกเป็นปีแรกด้วย
กำลังอยู่ในระหว่างค่ะในเรื่องของข้อกฎหมายที่จะส่ง เพราะว่ามันมีเรื่องของเงื่อนไขด้านสุขอนามัย ที่แต่ละประเทศเนี่ยมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันนะคะ ก็อาจจะต้องค่อยๆขยับ เพราะว่าเราเพิ่งหลุดจากเรื่องไซเตสไปเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เห็นรับทราบจากทางกรมอุทยานว่าเดี๋ยวทางกรมอุทยานก็จะทำหนังสือแจ้งเรื่องนี้อย่างเป็นทางการนะแล้วก็มาที่กรมปศุสัตว์ด้วยอะค่ะค่ะ
มัน มันยากง่ายยังไงบ้างครับในการที่แบบว่าส่งออกในเรื่องของสัตว์เลี้ยงไปต่างประเทศ
เอ่อมันก็จะมีเงื่อนไขอะค่ะใดๆ อย่างเช่นที่กรมก็จะมีเรื่องของโรคระบาดสัตว์นะคะ ตรงนี้มันเป็นข้อกฎหมายที่ที่อาจจะต้องมีการปรับปรุงอะค่ะ เพราะว่าเนื่องจากงูเพิ่งจะหลุดจากบัญชี ในเรื่องของทางกรมอุทยานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรับช่วงต่อมานะคะกรมสัตว์จะรับช่วงต่อมาจากกรมอุทยานนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยคงต้องรอหนังสือจากกรมอุทยานอีกครั้งหนึ่งเห็นน้องบอกว่าจะทำเรื่องเข้ามาที่กรมด้วยนะคะเพราะอย่างที่ผ่านมาก็ยังมีตัวอย่างที่แบบเมื่อกี้ก็ฝากชื่นชมน้องทางกรมอุทยานด้วยว่า เอ่อพอกรมอุทยานเปิดอย่างอย่างที่ผ่านมาค่ะเราเปิดเรื่องรังนก ให้รังนกเนี่ยสามารถค้าขายได้อะค่ะเพราะว่ากรมอุทยานเขาประกาศเพิ่มเป็นเป็นรายการที่สามารถค้าขายได้เนี่ยพอเราประกาศปุ๊บประเทศไทยประกาศปุ๊บเนี่ยกรมปศุสัตว์เป็นคนที่ดูในเรื่องของมาตรฐานให้ค่ะดูเรื่องโรคให้เนี่ย ก็ผลักดันจีนเปิดตลาดให้เราแบบทั้งทั้งที่มันอั้นอยู่ประมาณ สี่ห้า ปีก็สามารถเปิดตลาดได้เลยทำให้ผู้แบบเปิดแบบโฟลมากเลยด้วยอะค่ะให้ทุกรายที่ยื่นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับถ้าในเรื่องของข้อกฎหมายมันมันมันสามารถที่จะจบลงได้อะค่ะทั้งใน part ของกรมอุทยานหรือ part ของกรมปศุสัตว์เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการค้าต่อแต่ว่าในส่วนนี้คงคงรอหนังสือของกรมอุทยานนิดนึงเพื่อที่กรมปศุสัตว์จะได้ไปจัดการในส่วนของกรมปศุสัตว์ต่อ ค่ะ
สุดท้ายอยากให้ท่านฝากเกี่ยวกับงานนี้หน่อยครับ
ก็จริงๆแล้วขนาดวันนี้เรียกว่าแบบมันยังไม่ใช่วันหยุดนะคะคนก็เยอะมากคิดว่าพรุ่งนี้อะค่ะน่าจะเยอะมากโดยเฉพาะเด็กๆอะค่ะเมื่อกี้เห็นน้องที่ขึ้นไปเล่นกิจกรรมกับนักมายากลเขาก็แบบเออเขาก็สามารถที่จะจับสัมผัสงูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าทราบมาว่าเออเด็กๆอ่ะจะชอบในเรื่องของงูตัวไพทอนนี้มากนะคะก็ก็มองว่าเอออยากให้งานแบบนี้จัดต่อเนื่องทุกปีนะคะแล้วก็แล้วก็ให้มีคนเข้ามาร่วมในกิจกรรมตรงนี้มากขึ้นมีการแลกเปลี่ยนในระหว่างนักผสมสีเรียกผสมสีถูกไหมคะเป็น breeder นะคะก็ให้มีการแลกเปลี่ยนเทคนิคระหว่างกันอนาคตอยากเห็นอะไรอยากเห็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะคะปลาปลาหมอสีที่เป็นสีธงชาติก็อยากเห็นงูไพทอนของเราเป็นงูสีธงชาติเหมือนกันนะคะยังแอบแซวกับน้องแบบว่าสงสัยฝรั่งเศสประเทศแรกเลยจองเพราะว่าสีเหมือนสีเหมือนเราใกล้เคียงเราค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณ
ครับ ใกล้เคียงเรา